สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชาวราศีเมษ ปักษ์แรก สิงหาคม พ.ศ. 2567 โดยทั่วไปแล้วการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงของแต่ละราศีก็จะสอดคล้องกับอุปนิสัยใจคอของคนราศีนั้นๆ โดยชาวราศีเมษก็มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความกล้าหาญ และก็มีการกระตือรือร้นในการทำกิจการงาน เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาคนราศีเมษ ปักษ์แรกเดือนสิงหาคม 2567 ไพ่ใบแรก The Empress นับเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณที่จะประสบความสำเร็จ มีความสุขสมหวัง มีเงินทองใช้จ่ายอยู่ค่อนข้างจะคล่องตัว ตำแหน่งที่ 2 The Chariot คุณอยู่ในช่วงที่คุณจะมุ่งมั่น ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในการทำงาน หรือในสิ่งที่คิดที่หวัง เช่นการสอบแข่งขัน การเรียนต่อ ไพ่ตำแหน่งที่ 3 The Temperance คุณมีโอกาสได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือสถานที่อยู่ บางคนอาจจะได้รับตำแหน่งที่อยู่ในต่างจังหวัด หรืออาจจะมีการได้ลุ้นที่จะไปศึกษาต่อในต่างประเทศ ตำแหน่งที่ 4 Queen of Wands ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งครอบครัวคู่ครองคนรัก คุณก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงาน การตัดสินใจในเรื่องของการงานต่างๆ คุณก็จะได้รับคำแนะนำหรือการสนับสนุนที่ดี ตำแหน่งที่ 5 ชีวิตคุณในช่วงที่ผ่านมา คุณก็มีความมุ่งมั่น ที่จะทำการงานหรือกิจการค้าขายของคุณให้ประสบความสำเร็จมุ่งมั่น ด้วยความสามารถของคุณ ตำแหน่งที่ 6 ไพ่9ไม้เท้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ คุณจะต้องเจอในอนาคต ก็อาจเป็นภาระงานที่เข้ามามากขึ้น หรือมีความยากขึ้น ซึ่งคุณก็ต้องใช้ความสามารถของคุณในการที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรค ตำแหน่งที่ 7 ปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นใน อนาคต คุณได้ไพ่5ไม้เท้า ซึ่งก็เสมือนกับสนับสนุนตำแหน่งที่ 6 คือไพ่9ไม้เท้า การงานของคุณจะมีความยุ่งยากวุ่นวายมากขึ้น ซึ่งคุณก็ต้องฝ่าฟันมันไป ตำแหน่งที่ 8 ไพ่ Ace of Cup ชีวิตคุณจะพบกับสิ่งใหม่ๆ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ตำแหน่งที่ 9 ไพ่2เหรียญ ซึ่งในภาพก็จะเป็นลักษณะของ เงินที่หมุนไปมาเป็น infinity ซึ่งก็แสดงว่าในช่วงนี้คุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่คุณก็ยังสามารถที่จะหาเงินเข้ามาเพื่อที่จะจับจ่ายได้ ตำแหน่งที่ 10 Queen of Cup ซึ่งก็เหมือนกับสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตของคุณในช่วงปักแรกนี้ คุณก็จะมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ก็คิดอยากจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็สามารถทำได้ ซึ่งมันก็สะท้อนสอดคล้องกับไพ่ตำแหน่งที่ 1 ของคุณ ซึ่งคุณได้ไพ่ Empress สรุปภาพรวมของการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา คนราศีเมษในปักแรกสิงหาคมนี้ คุณก็ค่อนข้างจะ ดีใจได้ว่าดวงคุณก็ค่อนข้างจะอยู่ในภาวะที่ดี อาจจะมีการประสบความสำเร็จและก็ต้องเดินทางบ้างในเรื่องของการงานก็ดีการศึกษาต่อก็ดี คุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่จะเข้ามาเพิ่มขึ้น แต่คุณก็ยังสามารถที่จะหาเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดี การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เห็น ก็ขอให้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการทำมาหากินของท่าน ส่วนสิ่งที่ไพ่ได้ติติง มาก็ขอให้ท่านนำไปลองพิจารณาดูว่าจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างไร และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำคุณงามความดีเข้าวัดฟังธรรม มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ ความโชคดีความดวงดีก็จะหนุนนำชีวิตท่านให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยการเปิดไพ่ยิปซีในเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาสำหรับสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีลางร้าย การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ